สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดใช้งานและมีดสะสมนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นมาตรฐานในการใช้งานเลยนะครับลุยงานหนักหน่วงได้สบายเลยนะครับ ก็ จะมีเล่มที่1นะครับเป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับราคา 1,200 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับต่อมานะครับ คุณภาพเหล็กก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ2เล่มนี้นะครับเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินนะครับเยอรมันนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตำบลที่ผมอยู่เนี่ยเป็นตำบลอุตสาหกรรมนะครับ เป็นตำบลอุตสาหกรรมเหล็กนะครับมีดพร้าจอบเสียมนะครับมีครบหมดนะครับแล้วเหล็กใบเลื่อยตัดหินวงเดือนเนี่ยจะมียี่ปัวนะครับเขานำเข้านะครับจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ เป็นเหล็กที่ใช้ในโรงงานโม่หินโรงงานตัดหินหรือว่าโรงงานตัดหินอ่อนนะครับจะใช้เหล็กตัวนี้นะครับเป็นเหล็กที่มีความแข็ง และเหนียวมากเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เขาเหมามาทีหนึ่งประมาณ50 ตัน100 ตันอะไรเงี้ยครับเหมามาแบบรถพ่วงอะครับ แล้วเอามาขายให้คนทำมีดนะครับทำมีดในตำบลนะครับเหล็กตัวนี้ดีมากครับเฉพาะในตำบลที่ขายอยู่ก็ขายโลละ70 บาทนะครับแพงนะครับเหล็กตัวนี้ถือว่าดีมากทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับสามารถใช้ในการแข่งขันได้สบายเลยนะครับ ราคานะครับบวกกับต้นทุนนะครับ Safeguard นะครับ Safeguard นี่แพงนะครับ Safeguard นี่แพงมากครับ ก็ เล่มที่2นะครับมาราคานะครับ 1,800 บาทนะครับเล่มที่3นะครับราคา 1,900 บาทนะครับ ราคามีดอ่ะมันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ดูผิวครับดูการเก็บงานเล่มนี้ที่ต่างกันไป100 บาทนะครับการเก็บงานผิวนะครับแล้วก็ safeguard นะครับ safeguard ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังไม่มีนะครับด้านหลังไม่มีโผล่นะครับตัวนี้จะถูกหน่อยนึงนะครับถูกหน่อยนึงแต่ก็ไม่ถูกนะเฉพาะ safeguard นี่ตัวละ200แล้วนะครับตัวละ200และอย่างตัวนี้นะครับตัวเนี้ยที่มีโผล่มาด้านหลังเนี่ย ที่มี safeguard โผล่มาด้านหลังตัวนี้ตัวละ250 บาทถึง270 บาทนะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับแล้วก็มีทองเหลืองใส่ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยรายละเอียดนะครับบางทีคนไม่เข้าใจนะครับ นะคนไม่เข้าใจ เอามาดูเล่มที่1ครับ เหล็กแหนบนะครับ ก่อนจะมาวัดขนาดเช็คความคมให้ดูก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นทรงโบวี่ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่สะใจเลยนะครับ ใบมีดยาว 10.1 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.1 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนา6มิลครับน้ำหนักดีมากครับ น้ำหนักดีจริงๆนะครับ ด้ามจับก็เหลือๆนะครับดูส่วนท้ายเห็นไหมครับท้ายด้ามเหลือๆนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ นี่เป็นส่วนของตาไม้ด้วยนะครับ ตัวนี้ติดปุ่มนะครับเห็นไหมครับติดปุ่ม ตัวนี้เป็นตาตัวนี้เป็นปุ่ม ดูครับ ลายเพลิงเป็นลายแบบสีแดงเข้มสดสวยมากนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 จุด 6 จุด เป็นหมุดทองเหลืองขนาด2มิลนะครับ2มิลเนี่ย4จุดนะครับหมุดโมเสส1จุดแล้วก็รูร้อยเชือกตรงนี้1จุดนะครับ 1,200 บาทเนี่ยมาพร้อมกับ นี่เลยนะครับ นี่ครับสวยไหมครับสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ กิฟล็อกตัวใหญ่เนี่ยมันมีตัวล็อกได้ด้วยนะครับเนี่ยเลื่อนซ้ายขวาล็อกเนี่ย กดแล้วไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางหรือโอนก็ได้นะครับ ต่อมาเล่มที่2ครับ เป็นทรงโบวี่เหมือนกันครับ ทดสอบความคมนะครับ กระดาษบางมากนะครับ นะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับ เล่มนี้ยาวอยู่ 10.1 นิ้วนะครับ กว้างนะครับ 1.95 นะครับเกือบ2 นิ้วนะครับ เกือบ2 นิ้ว สันอยู่ที่5 มิลครับ ขัดขาวตรงคมเนี่ยครับผิวกระจกนะครับ สวยงามมากนะครับ safeguard ทองเหลืองนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ท้ายด้ามก็เป็นทองเหลืองปิดท้ายนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ เล่มที่2นะครับ ราคา 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นะพยายามแล้วนะครับพยายามลดราคาลงมานะครับพยายามจริงๆนะครับแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เนี่ยเฉพาะตัวนี้เนี่ยมันก็ ทั้งฝักทั้งตัวกิฟนี่ก็ พูดแล้วก็เหนื่อยใจแล้วนะครับนะ เซตนี้โอ้โห เนี่ยเรามาดูเล่มที่3ต่อนะครับ ตัวนี้ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาท ความยาวใบมีดอยู่ที่ 9.1 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ สวยงามมาก ด้ามนี้เป็นด้ามไม้ชิงชันนะครับ ดูสวย มันตระกูลเดียวกับไม้พยุงนะครับ ไม้ชิงชันครับเป็นไม้ที่มีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ ภาคเหนือเรียกว่าไม้เกล็ดนะครับ ไม้เกล็ด ภาคกลางอีสานน่าจะเรียกว่าชิงชันนะครับ สวยงามมากนะครับ เอาละครับ ก็วันนี้นำมาแบ่ง 3 เล่มนะครับ พยายามจะขายถูกที่สุดแล้วนะครับ พยายามมากแล้วนะครับ เป็นงานฝีมือแล้วมาใช้งานได้จริงนะครับ ก็สวยจริงๆนะครับไอ้พวกที่มี safeguard และด้ามจับอย่างเงี้ยสวยมากๆนะครับ มาดูเล่มที่1ครับเหล็กแหนบนะครับ 1,200 บาท เล่มที่2นะครับเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินนะครับ2กับ3นะครับเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหิน เล่มที่2ราคา 1,800 บาท เล่มที่3ราคา 1,900 บาทนะครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ